สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปิดตลาดในแดนบวก แต่การขยับขึ้นของราคาทองคำไม่มากนัก ราคาปิดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบจุดแปดเก้า บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดหกสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคาทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบ แต่ว่าทรงตัวใกล้กับระดับสูงสุดในรอบ หก เดือนครึ่งโดยราคาขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า และย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งการแกว่งหรือการสวิงของราคาต่ำกว่า สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงชะลอในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือการคุมเข้มนโยบายการเงิน ท่าทีของเฟดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อการคาดการณ์ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำอาจจะเป็นบวกหรือมีทิศทางขยับขึ้นได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามความผันผวนของเศรษฐกิจโลกรวมทั้งในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซน โดยเฉพาะอิตาลีที่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันสกุลเงินยูโรให้อ่อนค่าลง และเป็นปัจจัยที่กลับมากดดันในส่วนของทองคำหรือชะลอการขยับขึ้นของตัวทองคำอย่างไรก็ตามทองคำสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้โดยได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงหรือการปรับฐานลง ของตลาดหุ้นสหรัฐ เนื่องจากความวิตกกังวลต่อการเปิดเผยข้อมูลการนำเข้าและส่งออกของจีนที่มีทิศทางชะลอตัวลง ส่งผลให้นักลงทุนเกิดกระแสการคาดการณ์ว่าอุปสงค์หรือความต้องการในจีนที่มีลดมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมลดลง อาจจะส่งผลให้แนวโน้มเศรษฐกิจของโลกมีทิศทางชะลอตัวหรือมีการปรับฐานลงด้วยเช่นกันกระแสการคาดการณ์ดังกล่าวสร้างความวิตกกังวลต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และมีเม็ดเงินบางส่วนไหลกลับเข้าสู่ตัวตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ในทางตรงกันข้ามข้อมูลเศรษฐกิจจีนที่มีความผันผวนหรือมีแนวโน้มชะลอตัวลง ยังเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของสกุลเงินหยวนให้อ่อนค่าลง ซึ่งการร่วงลงของสกุลเงินหยวนไปกระตุ้นดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยให้มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมแข็งค่าขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันราคาทองคำเช่นกัน ในส่วนของภาพรวมการเคลื่อนไหวของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gold Trust มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ตัน ขณะที่ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำได้รับปัจจัยบวกจากความกังวลเกี่ยวกับจีนถ่วงตลาดหุ้น Wall Street ให้มีทิศทางหรือมีการปรับฐานร่วงลง ข้อมูลเศรษฐกิจจีนที่ย่ำแย่เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความวิตกกังวลต่อนักลงทุนค่อนข้างมาก และนักลงทุนยังคงมีการลดการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงลง โดยมีการขายหุ้นออกมา ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง จุด หรือว่า ศูนย์จุดสาม สามหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงค่อนข้างมาก ประมาณ สิบสามจุดหกห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระหว่างวันดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการแกว่งตัวหรือมีการผันผวนค่อนข้างมาก จากหุ้นในส่วนของกลุ่มอุตสาหกรรม ขณะที่ดัชนี NASDAQ Composite ปรับตัวลง ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบห้าจุดห้าหก จุด นอกจากนี้การขยับขึ้นของตัวทองคำที่ไปได้ไม่ไกลมากนัก เนื่องจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมชะลอตัวลง ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันสกุลเงินยูโร ทั้งนี้สำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปหรือยูโรสเตทเปิดเผยการผลิตในภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนร่วงลง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบเป็นรายเดือน ทั้งนี้นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวอาจจะปรับตัวลดลงเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การเปิดเผยข้อมูลรายไตรมาสพบว่า ตัวเลขดังกล่าวหรือผลผลิตมีการชะลอตัวลงประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มภาคการผลิตในฝั่งยูโรโซนที่มีทิศทางชะลอตัวลง ทั้งนี้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนลดการถือครองสกุลเงินยูโรลง ซึ่งทองคำกับยูโรมีการเคลื่อนไหวหรือมี correlation หรือความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อย่างไรก็ตามนักลงทุนในตัวตลาดทองคำมีท่าทีชะลอการลงทุนโดยจับตาสถานการณ์การเบรกซิตซึ่งวันนี้เองรัฐสภาอังกฤษจะมีการลงประชามติว่าจะรับร่างข้อตกลงการเบรกซิตหรือข้อตกลงที่อังกฤษต้องการแยกตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือไม่ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวดู มีท่าทีหรือว่าแนวโน้มที่รัฐสภาจะ reject หรือว่าปฏิเสธในส่วนของร่างข้อตกลงดังกล่าวและแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวอาจส่งผลให้สถานภาพทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ของอังกฤษสั่นคลอน ทั้งนี้หากรัฐสภาอังกฤษมีการปฏิเสธในส่วนของร่างกฎหมายดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มความผันผวนหรือความวุ่นวายจากกรณีเบรกซิตซึ่งอาจจะทำให้อังกฤษประสบกับความ ประสบกับปัญหาในการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือว่าอย่างไรก็ตามนักลงทุนคาดการณ์ว่าสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะส่งผลให้นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์มีการประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เสถียรภาพทางการเมืองในอังกฤษสั่นคลอนแนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันสกุลเงินปอนด์และกลับมากดดันสกุลเงินยูโรซึ่งอาจจะส่งผลเชิงลบต่อทองคำในระยะสั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากสถานการณ์ดังกล่าวรุนแรงหรือบานปลายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอาจจะได้รับแรงกดดันอีกครั้งหากความวุ่นวายดังกล่าวไปกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัวตลาดหุ้นค่อนข้างมาก ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ขณะที่แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันสามร้อยเก้า อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบ เพื่อรอปัจจัยหรือความชัดเจนจากกรณีเบรกซิตทั้งนี้ระหว่างวันหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลง ไม่หลุดโซนระดับ หนึ่งสองเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งสองเจ็ดหก นักลงทุนที่เปิดสถานะขายเพื่อเล่นสั้นเอาไว้ อาจจะมีการเข้ามาซื้อคืน หรือปิดสถานะขาย สำนักนักลงทุนที่ยังไม่มีสถานะ แนะนำว่าหากรับความเสี่ยงได้น้อย อาจใช้วิธีการรอราคาทองคำอ่อนตัวหรือปรับฐานลง จึงทำการเข้าซื้อที่โซนแนวรับดังกล่าว แต่ควรมีการตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุน หากราคาหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น นักแนะนำอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขาย โดยใช้แนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หาก เกิดปัจจัยกลับมาเป็นบวกหนุนให้ราคาทองคำขยับหรือผ่านในส่วนของโซนดังกล่าวได้ สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไป ทั้งนี้ยังคงให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำมีแนวโน้มโมเมนตัมมีการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นเช่นเดิม